อินดิโก้ก่อนเลยนะคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะได้กลับมาได้มาร่วมงานกับทางทางไอครั้งแรก
ครับ ครับก็พวกเรา Indigo นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าเล่นเพลงที่เป็นเพลงที่อมตะมากๆนะครับแล้วก็เพลง อาร์ เอส นี่คือเป็นเพลงที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้มีคนที่แบบ คนทั่วๆไปที่จะได้เล่นนะครับหรือว่าเป็นต้องเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงนะครับผมก็ขอบคุณ อาร์ เอส นะครับแล้วก็ขอบคุณ JOOX นะครับแล้วก็ขอบคุณค่าย Music Move Record ของพวกเราด้วยครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงยอมมาร้องในครั้งนี้
ค่ะก็เพลงยอมเป็นเพลงที่พวกเรารู้จักกันทั้งสามคนในวงค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นวงเป็นเพลงที่พวกเราเคยเล่นมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช
ตั้งแต่แบบ
่
เป็นวงที่แบบวงแข่งดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แข่งดนตรีอ่ะ
แล้วก็พี่ๆหินเหล็กไฟเป็นไอดอลทางด้านดนตรีของพวกเราทั้งห่มดค่ะ
ใช
แล้วก็พอนั่งคุยกันว่าแบบเออจะเอาเพลงอะไรมาทำเพลงนี้มันก็ผุดขึ้นมาเลยอะค่ะ
ครับ
เอามาทางที่พีเจแล้วกันค่ะ
ครับผม
ครั้งนี้เลือกเพลงของพี่เจเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราชอบชอบชอบเพลงนี้อยู่แล้วครับ ตั้งแต่เด็กคือเท่าที่จำความได้คือเพลงเนี้ยเป็นเพลงเดียวที่ขึ้นมาในสมองเลยตอนนั้น แล้วก็พอ อาร์ เอส ตัดตัดตัดสินใจติดต่อผมมา ผมก็เลยคิดว่าเอาเพลงนี้มาทำเลยละกันในเวอร์ชันของเราเงี้ยมันก็จะค่อนข้างต่างกับ original แบบ เยอะมากๆครับ คนไปฟังก็จะตกใจว่าแบบ มันคือเพลงเดียวกันเหรออะไรเงี้ย
แต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนกลับมาร่วมงานกับทางบ้านเก่าด้วย
ใช่จริงๆ โตมากับ อาร์ เอส เนี่ยผมไม่ได้โตมากับ อาร์ เอส แต่ว่าผมเกิดมาจาก อาร์ เอส มากกว่าครับ เพราะว่าการที่เฮียให้โอกาสผมได้มาเป็นศิลปินใน อาร์ เอส ก่อน มันทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ ปีจนผมมาเป็นศิลปินเดี่ยว แล้วก็ ทุกวันนี้ยังรู้สึกขอบคุณเฮียที่เขาสั่งสอนผมมา
ที่วันเดอร์เฟรม
ค่ะ
วันเดอร์เฟรมไป ได้กลับมาร่วมงานกับทางไอซ์อีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะเรื่องครั้งนี้ร้องเพลงของ
ดีใจมากค่ะ คือไม่ใช่ง่ายๆ อย่างที่พี่ๆบอกมันไม่ใช่ง่ายๆ ที่เราจะได้ร้องเพลง อาร์ เอส ค่ะ มันเป็นอีกหนึ่ง มันเป็นอีกหนึ่ง mission ของชีวิตที่ complete ค่ะ
เป็นไงบ้างใครบอกว่าแอบกดดันนิดนึงกลัวจะทำไม่ได้ดีเท่ากับ
ไม่ได้กดดันนิดนึงนะคะ กดดันมาก เพราะว่าต้นฉบับทำไว้ดีมากๆ เราก็เลยอยากอยากทำให้แตกต่างจากต้นฉบับ แล้วก็ยังฟังดูเพราะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบมีหลายโจทย์เข้ามาค่ะ แต่ก็ทำออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วค่ะ
ล้างใจครับของพี่เออนันต์บุญนาคครับ
เห็นรอบนี้ก็คือเหมือนดัดแปลงให้เป็นแบบสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับ เพราะว่าผมเอามาตีความในแบบที่มันไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะครับ พยายามทำให้มันออกมาสบายๆแบบ เรากอดกันนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม
ยากง่ายยังไงไหมคะ
มันยากไหมจริง ๆ เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเอามาทำยากสำหรับผมนะครับ แต่พอมันคิดออกปุ๊บมันก็มันก็ได้ทันทีเลยครับ ก็ออกมาเลยครับ
ที่ Whal and Dolph บ้างค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะครั้งนี้เลือกเพลงอะไรมาทำ
คนใจอ่อนอ่อนใจครับ
สไตล์ของเราเห็นว่าจะเป็นเพลงแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มันมันเหมือนแบบว่าเราเราแค่คิดว่าแบบเหมือนถ้าเราแบบร้องเพลงของ
มันที่มาที่ไปมายังไง
ดี ทู บี ออกมายังไงให้มันเป็นของเราอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้เปลี่ยนเขามากอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่มีอะไรครับคิดถึงพี่บิ๊กครับ
อื
ใช่ครับ มีกล่องดินสอตอนเด็กๆกล่องเหล็ก ดี ทู บี ครับ
ในสไตล์ของเรา อ่าเหมือนกับ เราเพิ่มให้มันให้มันกลางคืนมากขึ้นนิดนึงครับ เหมือนกับ เหมือนในเพลงต้นฉบับเขาพยายาม เหมือนเหมือนเว้นที่ให้เราใส่จินตนาการไปได้เยอะมาก ลงมาก แล้วก็ เราร้องกันทุกคนฮะ จะได้เหมือนกับบอยแบนด์มากขึ้นด้วยครับ
อันนี้มันมันยากหรือมันพิเศษยังไงไหมคะกับเพลงชุดนี้ค่ะ
อืมยังไงดีครับ
นอกจากยากก็น่าจะเป็นตำแหน่งใหม่ที่เราสองคนได้เพิ่มเข้ามาคือเราต้องก็ต้องเราร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็สนุกเลยครับ เพราะว่า เพลงนี้ก็เรียกว่าเป็นซาวด์แทร็กชีวิตตอนประถมเลยครับ ก็เรียกว่าไม่ต้องจำเนื้อมากครับ เพราะเรา rerun กันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรครับ
เห็นเมื่อกี้แอบเห็น teaser เอ่อ เอ็ม วี ออกมาแล้วด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
แต่คนก็แบบ กรี๊ดกร๊าดกับ
น่าจะเป็นที่ พูดถึงกัน
ครับผม
ครับผมน่าจะน่ารักครับ อยากให้รอติดตามกันด้วยครับผม ใช่ครับ
เห็นว่าก็คือมีความหลังที่ถึงบ้านนะคะ
ใช่จริงๆก็เป็นเรื่องราว เพลงที่มีความหมายในชีวิตเรามากกว่าก็เลย เลือกยากมาก แต่ก็เลือกเพลงนี้เพราะว่าเราก็เคยอยู่ไกลบ้านกัน
ใช่
แล้วก็
ก่อนหน้านี้ก็เลือกหลายเพลง แต่ว่ามาลงตัวที่เพลงนี้ที่สุดแล้วเพราะว่าร้องคู่กันด้วยค่ะ
เลือกกัน ใช่ครับ ก็คือนานๆจะมีเพลงที่ร้องคู่กัน ก็คิดว่าจะเอาเพลงไหนที่ที่จะลงตัวทั้งด้านความรู้สึก
ใช่
ให้สมกับว่าเอ้ยโตมากับ อาร์ เอส เพราะว่าเพลงนี้ก็อยู่ในหลายช่วงของชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ด้วยนะว่าใครร้องท่อนไหนยังไง
ครับผม ใช่
ร้องไปด้วยกันเลย <laughs> ก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำค่ะ
ใช่ครับ
ของของเราเจอเวอร์ชันมันจะแตกต่างกับของเดิมยังไงบ้าง
คือเวอร์ชันนี้จะเน้นถ่ายทอด ความรู้สึกที่ทั้งให้กำลังใจแล้วก็ให้ มีความปลอบโยนนะฮะพยายามที่จะให้คนที่อยู่ไกลรู้สึกว่า มีกำลังใจดีๆผ่านบทเพลง่
ใช
นี้ครับแล้วก็หวังว่าจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปให้คนยุคนี้ด้วยครับ
ค่ะ คือเวอร์ชันแรกดีอยู่แล้วค่ะ พี่เสือร้องได้กินใจกินใจพวกเราแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี
เพราะมากอยู่แล้ว
เหมือนน้องเฟรมเลยคือกดดัน
ให้มัน ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามหาทำนองท่วงทำนองหรือการ arrange ดนตรียังไงให้มันน่าสนใจให้มันพาเพลงนี้ไปแบบ เป็นการปลอบประโลมอย่างที่พี่บอก
ใช่
ก็มาลงตัวแบบนี้ค่ะ ลองฟังกันดูนะคะ อยากกลับบ้านค่ะ
เอ็ม วี เพลงยอมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ปล่อยแล้วจริงๆเพิ่งปล่อยเมื่อประมาณเมื่อ สิบเอ็ดโมงเอง
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปช่วยกันฟังนะครับตอนนี้อยู่ในเพลงก็ปล่อยเป็นทุกทุกสตรีมมิ่งแล้วใน JOOX ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เข้าไปดูได้แล้วในเอ่อ เอ่อเอ่อ channel ช่อง Music Move Record นะครับผมนะฮะก็ฝากไปด้วยครับฝากพี่ๆทุกคน็
ค่ะ แล้วก ถึงแม้วันนี้ เอ็ม วี จะ เอ็ม วี เพลงยอมจะเปิดเป็น โปรเจกต์แรกนะคะ
ครับ
ก็ติดตามของทุกๆคนที่กำลังจะ run ต่อต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
ก็โปรเจกต์ของเราทุกศิลปินตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะ แล้วก็ เอ็ม วี ทุก เอ็ม วี น่าติดตามค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
ครับ